ไปจ้ะ มาเบิ่งนำพ่อใหญ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นพ่อใหญ่ลงมาเลย นี่เด้อดอกใหญ่ๆ งาม
ๆ พุ่น พุ่นแฮงหล่น
พุ่น ซ้อนแฮง โอ้ย ดอกเห็ด พุ่นจ้ะ
โธ่ ย่างนำทางไปเลยบ่
สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 8 เมษายน 65 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่จ้ะ มาตามล่าเห็ดผึ้งแดงซี่คือเก่าจ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นนำกันจ้า จ้า นี่สองดอกแรกแหกหมานของเฮาจ้ะ มาพ้อกันแต่เดิกเลยเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ บ่เดิกปานใดดอกจ้ะ สิ 6 โมงเช้าแล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่ทันแจ้ง เก็บตามเห็ดผึ้งแดงซี่คือเก่าจ้า เอาจ้ะ ดอกก็บ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้อง น้อยคือเก่า จ้ะ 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 นี่ผม จ้ะ ตัวนี้ดอกหลุดหัวหลุดจ้ะ จ้ะ มันบอกว่าดอกคือเก่าจ้ะพี่น้อง จ้า จ้ะ ผึ้งแดงซี่ โอ้ย ดอกงามนี่จ้ะ จ้ะ จ้ะ ดอกใหญ่ จ้ะ ตัวขาสั้นจ้ะ ดอกนี้ โอ้ย มีขาใหญ่พี่น้อง ขาใหญ่ขาสั้นๆ หนึ่ง สองจ้ะ นี่อีกจ้ะ จุ่มหนึ่ง จ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะที่นี่ ดอกหนึ่ง จ้ะ จ้ะพี่น้อง ใต้ใบตอง นี่กับดอกหน่อย แต่ดอกบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อยๆ จ้ะ เห็นแล้วดอกนึง เบิ่งลักษณะเพิ่นอยู่พี่น้อง เพิ่นดีอยู่ พี่น้อง น้อยๆ กับสิเปื่อยขึ้นเลยจ้ะ ดอกบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ จ้ะ จ้ะ เห็นหม่องละดอกจ้ะ จ้ะ พี่น้อง ดอก
ดอกงาม
ดอกงาม ใช่ดอก จ้ะ
เฮ็ดอีหลีเลยเว้ย ตาบ่ดี เห็ดผึ้งแดงบ่น่ะ
จ้า
ดอกใหญ่อยู่บ่
จ้าพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดกำลังสิโผล่ใบตอง นี่จ้ะ เอ้า หัวหลุด นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ เห็ดบ่ทันใหญ่อยู่จ้ะ ดอกนี้พี่น้อง ปานนี้ผึ้งแดงขาลาย เออ จ้า พาพี่พาน้องเดินทางไปป่าใหม่จ้ะ มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่จ้ะ เบิ่งชมบรรยากาศวิวพี่น้อง จ้ะ ไปจ้ะ มาเบิ่งนำพ่อใหญ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นพ่อใหญ่ลงมาเลย นี่เดี๋ยวดอกใหญ่ๆ งามๆ
พุ่น เพิ่นแฮงหล่น
พุ่น ซ้อนแฮง
โอ้ย ดอกเห็ด พุ่นจ้ะ
โธ่ ย่างนำทางไปเลยบ่
เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง ดอกน้อยอยู่จ้ะ เดี๋ยว น้อยปกไว้ จ้ะ จ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขจรจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งดอกดำๆ จ้ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง จ้ะ ตามมาเจอแล้วจ้ะพี่น้อง แต่เบิ่งว่าสิหลายบ่ อุ้ย ดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์จ้ะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้องบัง จ้ะ
สองดอก สามดอก
จ้ะ หน่อยกระโปกไว้ลูก นี่จ้ะ
ใส่มามันก็บ่เห็นเนาะ
นี่เนาะ อู้ ผุนดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ทั้งพี้อีกจ้ะ
มันค้างเนาะ มันบ่เห็นเนาะ
มันขึ้นแต่หัว นี่พี่น้อง งามๆ เลย นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกสวยๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้เด้อจ้ะ มันหก นี่ใส่เบิ่งบรรยากาศ <laughs> หม่องเก็บเห็ดพี่น้อง
โอ้ย หมวกก็ไปเข้าหมวก
เบิ่งป่าเก็บเห็ดจ้ะ หกแฮงเลย แดดออกหกๆ จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ สองดอก อุ้ย พี่น้อง งามแฮง จ้ะ จ้ะ พี่น้อง งามงาม สีเพิ่น ยังอีกอยู่จ้ะ น้ำ โอ้ย พี่น้องเห็นน้ำบ่ นี่จ้ะ ใต้กกน้ำเล็บแมวเลยเด้อจ้ะ อ๋อ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ งามเลย
เห็ดผึ้งเนี่ย
ผึ้งแดง
แดงที่สี
จะไม่แน่ จะอีกแล้ว นี่จ้ะ ขาพี่น้อง ยาวคักจ้ะ นี่พี่น้อง ดอกใหญ่จ้ะ สองดอกเลย ดอก งามเลยจ้ะพี่น้อง จ้า เบิ่งยอดเห็ดของเฮาจ้ะ เดี๋ยวขึ้นมาแน่เนาะจ้ะ เมื่อกี้แบตหมดจ้ะ นี่เดี๋ยวดอกใหญ่ๆงามเลยจ้ะมื้อนี้ ลุ้นนำชีวิตเห็ดอีกจ้า ว่าสิหมานบ่จ้ะ สิได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย หัวหลุดพี่น้อง คือพลอยนี่ เอามาสายๆ เก็บขี้เก่าเขาก็พอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดก็เริ่มใหญ่ขึ้นไปเรื่อยจ้ะ นี่ ดอกสมบูรณ์คักจ้ะ นี่จ้ะ สองสามดอกเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ผึ้งแดงซี่จ้า นี่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เออ เก็บมาเลยจ้ะ จ้า มันก็เห็นคือกันพี่น้อง โอ้ย งามนะ อีกดอกหนึ่ง กำลังสิโผล่อีกรอบจ้ะ พี่อีกจ้ะ จ้า หาหมู่เพิ่นอีกก่อนจ้า จ้ะพี่น้อง เจอเลยจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ หมู่เพิ่นไปทางใด อู้ย เพิ่นจะเห็นแล้ว เห็นเพิ่นแล้ว หมดลิ้นพี่น้อง เอาบ่ได้ เดี๋ยวเอามีดมาเคลียร์เอาจ้ะ นี่จ้ะ ดอก นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่เดี๋ยวพี่ของเฮาพี่น้อง ได้ขึ้นมาแน่เนาะ ว่าหันแบตเบิดจ้ะ ชาร์จแบตแล้วจ้า ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สามสี่ดอกนะจ๊ะเนาะ ดอกหนึ่งจ้า งามเลยจ้า หานำกันเลยจ้ะ เห็นหาเขาเก็บ มีจักดอกบ่ นี่เห็นแล้วจ้ะ จ้า เห็ดผึ้งหวายหมู่หนึ่งจ้ะ นี่พี่ เบิ่งลักษณะดอกนี่
ลักษณะดอกไหม
นี่จ้ะพี่น้อง แตกต่างจากเห็ดผึ้งเทียนเด้อจ้ะ บางคนบางท่านเพิ่นสิว่าเป็นเห็ดผึ้งหวาย บ่แม่นจ้า นี่เป็นเห็ดผึ้งหวาย จะมีรสชาติขมนิดหน่อยจ้ะ นี่จ้า
ใช้ได้คือเก่า
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ นี่จ้ะ ผึ้งหวาย
เขาเห็นยังไง ใช่ค่ะ คอยเก็บเงินอยู่
พี่น้อง
โอ้ย เป็นพ่อผู้บ่เห็นดอกงาน เดี๋ยวนี้กูเอาสารมากวดเลย
นี่จ้ะ อีกแล้วนะ
สวยๆ เหมือนเลย มันกำลังขึ้นลูก
นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย ขาพี่น้อง มันโหดแท้จ้ะ เบิ่งจ้ะ ดอกนี้ ใหญ่แฮงจ้ะ ผึ้งหวายนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวให้ลูกสาวเก็บมา โอ้ย เก็บมาแล้วจ้ะ จ้ะ เป็นแดงซี่อีกแล้วจ้า แดงน้อย แดงซี่ จ้ะ ใส่กระต่ากันเลย มีทางกระต่านี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้ง มันจะเป็นเห็ดผึ้งขมนี่แหละจ้ะ แต่ว่าดอกงามๆ ดอกนี้ค่ะ อ๋อ นี่จ้ะ
กลับแล้วครับ กลับมาหาเห็ดแล้วครับ นอกจากเดินป่าก็ไปทางใน มานี่กลับออกมาแล้วครับ ก็ได้พอได้แกงอยู่ มันก็ได้แกงอยู่นะ คือหยังเนาะ
จ้าจะกลับบ้านจะพาพี่พาน้องมาซื้อรูปคลิปกันจ้ะ เบิ่งอยู่สาวมันก็ลงไปอยู่ข้างล่าง <laughs> ตอนนี้นั่งเครื่องพระลานหินนะจ้ะเนาะมาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาจ้ะ นี่จ้ายอดเห็ด ตัวนี้เป็นของชีวิตเห็ดกับลูกสาวนะจ้ะ ทั้งสามกับตาเป็นของอาของอาจ้าก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มาสวยๆตามหาปลาเห็ดกว่าสิเจอ ตอนนี้ก็ค่ำกับว่ายแล้วจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้องจึงสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ พิกัดของเฮาที่มามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้าขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะสวัสดีจ้า